สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าเป็นประจำนะคะ วันนี้เราพบกันในวันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดิฉันอนุภาศรีรวงนะคะ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ ดัชนีปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสองจุดหกหก จุด ลดลง เจ็ดจุดแปดหนึ่ง จุด หรือคิดเป็น ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบหกจุดสามแปด ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นแซ่วันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท เค ซี อี Electronics จำกัดมหาชน หรือว่า เค ซี อี ค่ะ ซึ่ง เค ซี อี นะคะ ก็ได้แจ้งงบไตรมาส สามทับหกแปด ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยรายงานผลการดำเนินงานไตรมาสที่ สาม ปี หกแปด กลุ่มบริษัทมีกำไรสุทธิรวมจำนวน สองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาท คิดเป็น แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมค่ะ ซึ่งปรับตัวดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สอง ของปี หกแปด และ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสเดียวกันของปีก่อนค่ะ ทางด้านของผู้บริหารของ เค ซี อี นะคะ นางวรลักษณ์ องโคสิทธิ์ รองประธานกรรมการบริหาร เค ซี อี ก็ได้เปิดเผยค่ะว่า ผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งนี้เกิดขึ้น แม้เผชิญกับความท้าทายจากการแข็งค่าของเงินบาท และแนวโน้มราคาวัตถุดิบในตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งส่งผลกดดันต่ออัตรากำไรขั้นต้นในช่วงไตรมาสที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามบริษัทสามารถบริหารจัดการต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านมาตรการลดต้นทุนการผลิตและการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน ส่งผลให้สามารถชดเชยผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนและต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้นอย่างมีประสิทธิผลค่ะ จากผลการดำเนินงานดังกล่าวกำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐาน หรือว่า อี พี เอส นะคะ ในไตรมาสที่ สามทับหกแปด ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหุ้น จาก ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทต่อหุ้น ในไตรมาสก่อนหน้า สะท้อนถึงความสำเร็จของบริษัทในการรักษาวินัยทางด้านต้นทุน การปรับปรุงกระบวนการทำงาน และการสร้างผลกำไรที่มั่นคงและยั่งยืนในระยะยาวค่ะ สำหรับรายได้รวมนะคะ จากการดำเนินงานนะคะ ในไตรมาสที่ สาม นี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อยสิบเก้าจุดเก้า ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดสาม จากไตรมาสก่อนหน้า แต่ลดลงร้อยละ แปดจุดหก เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยรายได้ดังกล่าวนะคะ ประกอบไปด้วยรายได้จากการขายสินค้าจำนวน สา พันสี่ร้อยสี่สิบสามจุดเก้า ล้านบาท และรายได้อื่นจำนวน เจ็ดสิบหก ล้านบาทค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้านะคะ ก็ได้ให้ความเห็นต่องบการเงินของ เค ซี อี นะคะ ระบุว่ากำไรไตรมาส สามทับสองพันยี่สิบห้า หรือว่าปี หกแปด นะคะ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท เติบโต หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Year on Year ทั้งนี้กำไรที่ฟื้นตัวเด่น Q on Q นะคะ หรือว่าไตรมาสก่อนหน้าก็มาจากรายได้สกุลดอลลาร์สหรัฐฟื้นตัวเด่น Q on Q ส่วนกำไรที่ลดลง Year on Year นะคะ หรือว่าช่วงเดียวกันปีก่อน ก็มาจากรายได้ ยังไม่กลับสู่ศักยภาพที่เคยทำได้ค่ะ สำหรับแนวโน้มไตรมาส สี่ทับสองพันยี่สิบห้า เบื้องต้นคาดว่ารายได้มีลุ้นกลับมาเติบโตได้ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ บล.หยวนต้าประเทศไทยได้ปรับลดประมาณการปี สองพันยี่สิบห้า แต่คงประมาณการปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ และคงราคาเหมาะสมณสิ้นปี สองพันยี่สิบหก ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า บาทต่อหุ้น อิงเพอร์ ยี่สิบหกจุดสี่ เท่าค่ะ พร้อมกันนี้ก็ได้ปรับเพิ่มคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อนะคะ ราคาหุ้นที่ปรับลดลงนำงบที่ต่ำคาดมาแล้วค่ะ และมองว่าราคาหุ้นมีอัพไซด์เปิดกว้างอีกครั้ง ขณะที่แนวโน้มปี สองพันยี่สิบหก ดีขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ โดยหุ้น เค ซี อี นะคะ ก็มาปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ค่ะ บวกไป หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ บาท หรือว่า หนึ่งบาทสิบสตางค์นะคะ คิดเป็น สี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดหก ล้านบาทค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในภาคเช้าวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะคะ และยังติดตามได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok รับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ